ตนเป็นที่พึ่งของตน ธรรมคือสติปัญญาในหลักธรรมชาติ หากผุดออกรับออกรบและแก้ไขกันไปในตัว ตนเป็นที่พึ่งของตน โอกาสว่างๆ พระมหาเถระสั่งพระมาอาราธนา นิมนต์ท่านอาจารย์มั่นไปหา เพื่อสัมโมทนียกถาเฉพาะ โดยปราศจากผู้คน พระเณรเข้าไปเกี่ยวข้อง พระมหาเถระถามประโยคแรกว่าท่านชอบอยู่แต่ผู้เดียวในป่าในเขา ไม่ชอบเกี่ยวข้องกังวลกับพระเณรตลอดคารวาส เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมา ท่านไปศึกษากับใคร จึงจะผ่านปัญหานั้นๆไปได้ แม้ผมเองอยู่ในพระนครที่เต็มไปด้วยนักปราชญ์เจ้าตำรับตำรา พอช่วยปัดเป่าข้อข้องใจได้ บางคราวยังเกิดความงงงันอันตู้ไปได้ ไม่มีใครสามารถช่วยแก้ให้ตกไปได้ ยิ่งท่านอยู่เฉพาะองค์เดียวเป็นส่วนมาก ตามที่ทราบเรื่องตลอดมา เวลาเกิดปัญหาขึ้น ท่านศึกษาปรารภกับใคร หรือท่านจัดการกับปัญหานั้นๆด้วยวิธีใด นิมนต์อธิบายให้ผมฟังด้วย ท่านเล่าว่า ท่านกราบเรียนด้วยความอาจหาญเต็มที่ไม่มีสะทกสะท้านเลย เพราะได้ศึกษา จากหลักธรรมชาติอย่างนั้น จึงกราบเรียนท่านว่า ขอประทานโอกาสเกล้า ฟังธรรม และศึกษาธรรม อยู่ทั้งกลางวัน กลางคืน ไม่มีอิริยาบถต่างๆ นอกจากหลับไปเสีย เท่านั้น พอตื่นขึ้นมา ใจกับธรรม ก็เข้าสัมผัสกันทันที ขึ้นชื่อว่าปัญหาแล้ว กระผมไม่มีเวลา ที่หัวใจจะว่างอยู่ เปล่าเปล่าเลย มีแต่การถกเถียง โต้ตอบกันอยู่ ทำนองนั้น ปัญหาเก่าตกไป ปัญหาใหม่เกิดขึ้นมา การถอดถอนกิเลส ก็เป็นไปในระยะเดียวกัน กับปัญหาแต่ละข้อตกไป ปัญหาใหม่เกิดขึ้นมา ก็เท่ากับรบกันกับกิเลสใหม่ ปัญหาทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งวงกว้าง วงแคบ ทั้งวงใน วงนอก ทั้งลึก ทั้งตื้น ทั้งหยาบ ทั้งละเอียด ล้วนเกิดขึ้น และปะทะกันที่หัวใจ ใจเป็นสถานที่รบข้าศึกทั้งมวล และเป็นที่ปลดเปลื้องกิเลสทั้งปวง ในขณะที่ปัญหาแต่ละข้อตกไป ที่จะมีเวลาไปคิดว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้า เราจะไปศึกษาปรารภกับใครนั้น กล่าวมิได้สนใจคิดให้เสียเวลา ยิ่งไปกว่าจะตั้งท่าฆ่าฟัน ห้ำหั่นกันกับปัญหา ซึ่งเป็นฉากของกิเลสแฝงมา พร้อมให้สะบั้นหั่นแหลกกันลงไป เป็นทอดทอด และถอดถอนกิเลสออกได้ เป็นพักๆเท่านั้น จึงไม่วิตกกังวล กับหมู่คณะ ว่า จะมาช่วยแก้ไข ปลดเปลื้องกิเลสออกจากใจ ได้รวดเร็ว ยิ่งกว่าสติปัญญา ที่ผลิต และฝึกซ้อม อยู่กับตน ตลอดเวลา คำว่า อัตตหิ อัตตโนนาโถ ตน เป็นที่พึ่งของตนนั้น กล่าว ได้ประจักษ์ใจตัวเอง ขณะปัญหาแต่ละข้อเกิดขึ้น และ สามารถแก้ไขกันลงได้ ทันท่วงที ด้วยอุบายวิธีของ สติปัญญา ที่เกิดกับตน โดยเฉพาะ มิได้ไปเที่ยวคว้ามา จากตำรา หรือ คัมภีร์ใด ในขณะนั้น แต่ธรรม คือสติปัญญา ในหลักธรรมชาติ หากผุดออกรับ ออกรบ และแก้ไขกันไป ในตัว และผ่านพ้นไปได้ โดยลำดับ ไม่อับจน แม้จะมีอยู่บ้าง ที่เป็นปัญหา ลึกลับ และสลับซับซ้อน ที่จำต้องพิจารณา กันอย่างละเอียดละออ และกินเวลานานหน่อย แต่ก็ไม่พ้น กำลังของสติปัญญา ที่เคยใช้ได้ผล มาแล้วไปได้ จำต้องทลายลง ในเวลาหนึ่ง จนได้ ด้วยเหตุดังที่กราบเรียนมา กล่าว จึงมิได้สนใจใฝ่ฝัน ในการอยู่กับหมู่คณะ เพื่ออาศัย เวลาเกิดปัญหา จะได้ช่วยแก้ไข แต่สนใจใยดี ต่อการอยู่คนเดียว ความเป็นผู้เดียว เปลี่ยวกาย เปลี่ยวใจ เป็นสิ่งที่พอใจแล้ว สำหรับเกล้า ผู้มีวาสนาน้อย แม้ถึงคราวเป็น คราวตาย ก็อยู่ง่าย ตายสะดวก ไม่พะรุงพะรัง ห่วงหน้าห่วงหลัง สิ้นลมแล้ว ก็สิ้นเรื่องไป พร้อมพร้อมกัน ต้องขอประทานโทษ ที่เรียนตามความโง่ ของตน จนเกินไป ไม่มีความแยบคาย แสดงออกพอเป็นที่น่าฟัง บ้างเลย ท่านว่า พระมหาเถระ ฟังท่านกราบเรียนอย่างสนใจ และเลื่อมใสในธรรม ที่เล่าถวาย เป็นอย่างยิ่ง พร้อมกับอนุโมทนาว่า เป็นผู้สามารถ สมกับชอบอยู่ในป่า ในเขา คนเดียวจริงๆ ธรรม ที่แสดงออก ท่านว่า จะไปเที่ยวค้นดู ในคัมภีร์ ไม่มีวันเจอ เพราะธรรมในคัมภีร์ กับธรรมที่เกิดจากใจ อันเป็นธรรม ในหลักธรรมชาติ ต่างกันอยู่มาก แม้ธรรม ในคัมภีร์ ที่จารึก มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าว่า เป็นธรรมบริสุทธิ์ เพราะผู้จารึก เป็นคนจริง คือเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนพระองค์ แต่พอตกมา นานๆ ผู้จารึกต่อต่อมา อาจไม่เป็นผู้บริสุทธิ์ อย่างแท้จริง เหมือนรุ่นแรก ธรรม จึงอาจมีทาง ลดคุณภาพลง ตามส่วนของผู้จารึก พาให้เป็นไป ฉะนั้น ธรรมในคัมภีร์ กับธรรมที่เกิดขึ้น จากใจ อย่างสดสดร้อนร้อน จึงน่าจะต่างกัน แม้เป็นธรรมด้วยกัน ผมหายสงสัย ในข้อที่ถาม ท่านด้วยความโง่ ของตนแล้ว แต่ความโง่ชนิดนี้ ทำให้เกิดประโยชน์ได้ดี เพราะ ถ้าไม่ถาม แบบโง่โง่ ก็จะไม่ได้ฟังอุบาย แบบฉลาดแหลมคม จากท่าน วันนี้ ผมจึงเป็นทั้งฝ่ายขาย ทั้งความโง่ และซื้อ ทั้งความฉลาด หรือจะเรียกว่า ถ่ายความโง่เขลา ออกไปไล่ความฉลาดเข้ามา ก็ไม่ผิด ผมยังสงสัยอยู่ อีกเป็นบางข้อ คือ ที่ว่า พระสาวกท่าน ทูลลาพระศาสดา ออกไปบำเพ็ญอยู่ในที่ต่างๆ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมา ก็กลับมาเฝ้าทูลถาม เพื่อทรงช่วยชี้แจง ปัญหานั้นๆ จนเป็นที่เข้าใจ แล้วทูลลาออกบำเพ็ญตามอัธยาศัยนั้น เป็นปัญหา ประเภทใด พระสาวก จึงไม่สามารถแก้ไขได้ ด้วยตัวเอง ต้องมาทูลถาม ให้พระองค์ ทรงช่วย ชี้แจง แก้ไข ท่านกราบเรียนว่า เมื่อมีผู้ช่วยให้เกิดผล รวดเร็ว โดยไม่ต้องเสียเวลานาน นิสัยคนเรา ที่ชอบหวังพึ่ง ผู้อื่น ย่อมจะต้องดำเนินตามทางลัด ด้วยความแน่ใจว่า ต้องดีกว่า ตัวเองพยายามไป โดยลำพัง นอกจากทางไกล ไปมาลำบากจริงๆ ก็จำต้องตะเกียกตะกาย ไปด้วยกำลังสติปัญญาของตน แม้จะช้าบ้าง ก็ทนเอา เพราะ พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้เห็นโดยตลอด ทั่วถึง ทรงแก้ปัญหา ข้อข้องใจ ย่อมทำให้เกิดความกระจ่าง แจ้งชัด และได้ผลรวดเร็ว ผิดกับที่แก้ไข โดยลำพังเป็นไหนไหน ดังนั้น บรรดาสาวก ที่มีปัญหาข้องใจ จึงต้องมาทูลถาม ให้ทรงพระเมตตา แก้ไข เพื่อผ่านไปได้ อย่างรวดเร็ว สมปรารถนา แม้กระผมเอง ถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ และอยู่ในฐานะ จะพอไปเฝ้าได้ ก็ต้องไป และทูลถามปัญหา ให้สมใจ ที่หิวกระหาย มานาน ไม่ต้องมาถูไถ คืบคลาน ให้ลำบาก และเสียเวลา ดังที่เป็นมา เพราะการวินิจฉัย โดยลำพังตัวเอง เป็นการลำบากมาก แต่ต้องทำ เพราะไม่มีที่พึ่ง นอกจากตัว ต้องเป็นที่พึ่งของตัว ดังที่เรียนแล้ว ความมีครูอาจารย์ สั่งสอนโดยถูกต้อง แม่นยำ คอยให้อุบาย ทำให้ผู้ปฏิบัติตาม ดำเนินไปโดยสะดวก ราบรื่น และถึงเร็ว ผิดกับการดำเนินไป แบบสุ่มเดา โดยลำพังตนเอง อยู่มาก ทั้งนี้ เกล้าเห็นโทษในตัวเกล้าเอง แต่ก็จำเป็น เพราะ ไม่มีอาจารย์คอยให้อุบายสั่งสอน ในสมัยนั้น ทำไปแบบ ด้นเดา และ ล้มลุกคลุกคลาน ผิดมากกว่าถูก แต่สำคัญที่ความหมายมั่น ปั้นมือ เป็นเจตนา ที่เด็ดเดี่ยว อาจหาญ มาก ไม่ยอมลดละ ล่าถอย จึงพอมีทางทำให้สิ่งที่ เคยขลุขระ มาโดยลำดับ ค่อยๆกลับกลาย คลายตัวออกทีละเล็ก ละน้อย พอให้ความราบรื่น ชื่นใจได้ มีโอกาสคืบคลาน และเดินได้ เป็นลำดับมา พอได้ลืมตาดูโลก ดูธรรมได้ เต็มตา เต็มใจ ดังที่เรียนให้ทราบ ตลอดมา ปัญหาระหว่าง พระมหาเถระ ยังมีอยู่อีก แต่ที่เห็นว่าสำคัญ ได้นำมาลงบ้างแล้ว จึงขอผ่าน ขณะท่านพักอยู่กรุงเทพ มีผู้มาอาราธนานิมนต์ ไปฉันในบ้านเสมอ แต่ท่านขอผ่าน เพราะไม่สะดวกแก่การปฏิบัติ ต่อสรีระกิจ ประจำวัน หลังจากฉันเสร็จแล้ว